ใกล้เข้ามาแล้วนะคะกับเทศกาลตรุษจีน เชื่อว่าชาวไทยเชื้อสายจีนหลายๆคนเนี่ยกำลังมองหาของขวัญที่มีสีแดง หรือของเสริมสิริมงคลเพื่อความเฮงความปังกันใช่ไหมล่ะคะ วันนี้ออโรราของเรามีมาแนะนำกันด้วยค่ะ สิ่งเสริมมงคลอย่างแรกนั่นก็คือกิมตุ้งนั่นเองค่ะ ชาวจีนเชื่อว่ากิมตุ้งเนี่ยเป็นสัญลักษณ์แห่งความมั่งคั่งร่ำรวย หากนำไปวางไว้บนโต๊ะทำงาน เชื่อว่าจะช่วยในเรื่องของโชคลาภเงินทอง ด้านการงานอีกด้วยค่ะ ซึ่งทางออโรราของเรามีกิมตุ้งทั้งแบบชิ้นเดี่ยว สาม ชิ้น และเซต ห้า ชิ้นแบบนี้เลยค่ะ มาต่อกันที่สิ่งเสริมสิริมงคลชิ้นถัดไปค่ะ ปีเสียนั่นเองสำหรับปีเสียนะคะ ต้องบอกว่าในปัจจุบันนี้นิยมกันอย่างมากเลยค่ะ เพราะเชื่อว่าปีเสียเนี่ยช่วยในเรื่องของการเสริมดวง เสริมโชคลาภความมั่งคั่ง และที่สำคัญในเรื่องของการค้าขายพ่อค้าแม่ค้าพลาดไม่ได้เลยนะคะ และวันนี้ออโรราของเราก็มีสร้อยข้อมือปีเสียมงคลมาให้เลือกหลากหลายแบบเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสร้อยข้อมือปีเสียหินมงคลสร้อยข้อมือปีเสียสายโซ่ หรือว่าจะเป็นสร้อยข้อมือปีเสียด้ายแดงนั่นเองค่ะ มาต่อกันที่เทพเจ้าไฉสิงเอียะค่ะสำหรับเทพเจ้าไฉสิงเอียะนะคะ ชาวจีนมีความเชื่อว่าเป็นเทพเจ้าที่ช่วยในเรื่องของโชคลาภความมั่งคั่งร่ำรวยจึงนิยมกราบไหว้กันในวันสำคัญต่างๆค่ะ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะขอพรในเรื่องของการประสบความสำเร็จทุกๆด้านนั่นเองค่ะ เทพเจ้าไฉสิงเอียะเรามีให้บูชาทั้งรูปแบบของทองแท่งและกำไลปีเสียลายไฉสิงเอียะค่ะ และของขวัญเสริมสิริมงคลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปีมะโรง เสริมความมั่งคั่งร่ำรวย เพิ่มความปังนี้เลยค่ะ กรอบรูปมังกรเลข แปด ขนาด สิบแปดคูณสามสิบ เซนติเมตร ซื้อให้ตัวเองก็ได้ ซื้อเป็นของขวัญให้คนอื่นก็ดี เสริมความปังแบบนี้ห้ามพลาดนะคะ หรือหากท่านใดอยากได้เครื่องประดับเอาไว้ใส่เพิ่มออร่าพุ่งๆในตรุษจีนนี้ เราก็มีเป็นต่างหูโกเมนค่ะ พลอยแห่งสุขภาพและความมั่นคง มีทั้งแบบเม็ดเดี่ยวและแบบดอกไม้เพิ่มเสน่ห์และเพิ่มความเป็นสิริมงคลอีกด้วยค่ะ และในตรุษจีนปีนี้ออโรราขออวยพรให้คุณลูกค้าทุกคนเฮงๆ ปังๆ มั่งคั่งร่ำรวย หากใครอยากเสริมความปังยิ่งกว่ามาช็อปกันได้เลย ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ออโรรา ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือทุกช่องทางออนไลน์ของ Aurora อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งไว้ เพื่อติดตามโปรโมชั่นดีๆของเราที่ Aurora Gold and Jewelry ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย